เปลี่ยนจากจับไมค์ร้องเพลงมาจับสากเนี่ยแหละค่ะตำน้ำพริกนะคะเอาสูตรประจำบ้านมาโชว์เลยค่ะสำหรับลูกทุ่งดังเสรี รุ่งสว่างค่ะภาพที่เห็นคือการมาร่วมสร้างสีสันให้กับแคมป์ยกพลคนน้ำพริกนะคะที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะโดยอาเสรีโชว์ฝีมือตำพริกสดสูตรจังหวัดบ้านเกิดสุพรรณบุรีซึ่งน้ำพริกสูตรนี้นะคะอาเสรีเล่าว่าทุกครั้งที่ไม่มีคิวงานคอนเสิร์ตก็จะพักผ่อนอยู่บ้านกับครอบครัวค่ะและอาเสรีจะเป็นพ่อครัวนะคะทำกับข้าวให้กับทุกคนในบ้านสูตรของอาเสรีไม่ยากค่ะเป็นสูตรที่ทำกันมานานซึ่งจะใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายๆแต่พิเศษตรงที่ใส่ปลาดุกลงไปด้วยค่ะอาเสรีบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรน้ำพริกของชาวสุพรรณนะคะซึ่งนอกจากมีน้ำพริกที่อาเสรีเนี่ยมาโชว์ฝีมือตำให้เห็นกันอยู่นี้วิถีชีวิตของคนสุพรรณยังชอบกินน้ำพริกเป็นเครื่องจิ้มเช่นน้ำพริกแห้งน้ำพริกกะปิและน้ำพริกตาแดงด้วยค่ะ
อันนี้ทุกวันที่บ้านต้องที่บ้านก็ทำประจำอยู่แล้วทำสูตรเนี้ยทุกวัน ก็คือวันไหนถ้าจะทานน้ำพริกก็จะไม่น้ำพริกกะปิก็น้ำพริกสดน้ำพริกสดก็น้ำพริกแห้ง พริกตาแดงอะไรประมาณนั้น
แล้วแบบการออกไปคอนเสิร์ตแต่ละครั้งต้องแบบพกไปด้วยไหมน้ำพริกสูตรนี้บอกว่าต้องกินทุกวันเนี่ย
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือเราจะไปหรือว่าไปต่างจังหวัดแต่โดยมากกับผมเองผมไม่ค่อยชอบทานพวกแกงพวกน้ำแกงกะทิพวกอะไรพวกนี้ไม่ชอบนะจะชอบพวกแกงป่า น้ำพริกผักต้มอะไรประมาณนี้จะทานเกือบทุกวัน เกือบทุกวันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก กับข้าวแกงผัดเนี่ยก็จะทานน้อย แต่ว่าถ้าทานกะพริกกะปิเนี่ยจะต้องทานเยอะ
เสรี รุ่งสว่างบอกอีกนะคะว่าการได้กินข้าวกับน้ำพริกเนี่ยช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายค่ะที่สำคัญคือยังทำให้คอโล่งนะร้องเพลงได้ดีขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงของอาเสรีเขาละค่ะ นอกจากชาวแคมป์ยกพลคนน้ำพริกนะคะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของอาเสรีมายืนตำให้ดูแบบสดๆแล้วช่วงหลังมานี้แฟนเพลงอาจจะได้เห็นอีกมุมของอาเสรีบนโซเชียลเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ลูกทุ่งคนดังวัย 70 ค่ะกำลังสนุกกับการทำคลิปทำคอนเทนต์ลงบนแอปพลิเคชัน TikTok เป็นคอนเทนต์เนี่ยค่ะพาไปชิมพาไปกินชวนคุยซึ่งก็เป็นแนวคิดของอาเสรีที่อยากให้แฟนๆได้เห็นมุมอื่นบ้างนะคะนอกจากการจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีค่ะ
ผมอยู่บ้านเนี่ยจะออกไลฟ์สดก็คือจะไลฟ์สดแฟนคลับเสรี รุ่งสว่างเนี่ยก็คือก็จะไลฟ์สดทานข้าวไปด้วยทำน้ำพริกไปด้วยทำอะไรพวกนี้ก็จะมีคนดูอยู่แล้วแต่ก็แฟนก็จะเพิ่มขึ้นก็คือเขาชอบอยู่แล้วอะวันนี้ยังมีคนมาถามบอกอ๋อทำไมไม่ไลฟ์ทานน้ำพริกอีก เพราะฉะนั้นผมที่ผมไลฟ์ทุกวันเนี่ยคนดูเป็นล้านนะ คนที่ดูเนี่ยดูเป็นล้านนะ กว่าจะจบทานข้าวอิ่ม20 นาทีเนี่ยคนดู 80,000 แสน 200,000 300,000 คน โดยมากจะชอบเรื่องการที่เราทานข้าวแล้วไลฟ์สดแล้วก็ทานน้ำพริกกินมืออะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วก็ชอบมากนะแต่คือก็ใส่สูทร้องเพลงเนี่ยไม่เท่าไหร่
นี่แหละค่ะ อย่างที่อาเสรีว่าจริงไม่จริงเราไปส่องเอานะว่าตอนไลฟ์เนี่ยคนดู
กินอร่อยขนาดไหนเออ
ใช่ไหมขนาดนั้นหรือเปล่านะคะตอนนี้ TikTok ของอาเสรีค่ะ คนตามอาจจะดูแบบหลักหมื่น แต่ว่าหลายคลิปเนี่ยคนดูหลักแสนนะคุณผู้ชม ซึ่งคลิปที่คนดูเกินหลักแสนก็เป็นคลิปง่ายๆเลยค่ะ ชวนกินข้าวไปรีวิวของอร่อย ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งของชีวิตลูกทุ่งดังนะคะ ที่วันนี้ได้มาแลกเปลี่ยนสูตรน้ำพริกกับ 14 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบในรายการยกพลคนน้ำพริกค่ะ แม้ถึงจะบอกว่าใส่สูตรร้องเพลงยอดวิวไม่เยอะ แต่ว่า